Yeah Okay Mister Wu Okay Health promotion talk Watch out Watch out Watch out Okay Watch out Watch out Watch out โอเคขับไป โทรศัพท์คุยไป สาม สอง หนึ่ง เออ สวย โอ้ยพี่ เหลืองแล้ว แดงแบบตำรวจมอง แดงแบบต้องหยุดเบรกแล้วนะ คุณตำรวจบอกคอยแน่คอยผิดกฎอะไรบ้างนะ
โอเค
Play phone phone while driving Let me check on C C T V
เฮ้ยน้องหยุดเดี๋ยวนี้
เออ สวัสดีครับคุณตำรวจ อย่า Mirror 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 side the car ขับรถแล้วต้องห้ามเล่นโทรศัพท์กันด้วยนะคะ Mirror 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 side the car ขับรถแล้วก็ต้องดู traffic light กันด้วยนะคะ Yes we are R R R Yes we are R R R Yes we are R R R Yes we are yeah Mister Wu yeah อ่าฮะ